สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็อยู่กับVQueen
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
กับรายการใส่แล้วปากข้างบ้านทักถามว่าวันนี้VQueen สตาร์ทรถจะไปไหนกันอีกแล้วนะวันนี้VQueen ก็จะพาทุกคนไป ทัวร์ ต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็มีงานอีเวนต์ไงทุกคนเนาะ จะไปทัวร์ต่างประเทศประเทศอะไร ประเทศกัมพูชาฝั่งเขมรนะทุกคนปอยเปตนะคะและร้านที่ควีนจะไปงานอีเวนต์ในคืนนี้ก็คือร้าน Star City ปอยเปตนะคะ Star City Club ปอยเปตนะจ๊ะทุกคนร้านนี้ก็ไปเป็นรอบที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20 เยอะเกินนะไปรอบที่ 3 แล้วทุกคน3 -17 อนะคะถามว่าวันนี้เราเดินทาง ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะคะทุกคนไปฝั่ง อารันประเทศทุกคน ข้ามด่านก่อนนะคะนะควีนก็ขับ รถไปกับ ดีเจนะคะวันนี้ก็จะไปเล่นกับ ดีเจระยาสุดสวยนะคะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนเดี๋ยวต้องขับรถไปที่คอนโดดีเจก่อนนะคะวันนี้ก็จะเอารถดีเจระยาไปนะควีนก็จะขับรถไปจอดนะคะเราก็เตรียมนอนเตรียมของเตรียมพาสปอร์ตไปพร้อมแล้วนะคะแล้วก็เตรียมชุดหนังโอเวอร์สุดเซ็กซี่ของควีนนะคะทุกคนคืนนี้เดี๋ยวเราได้รับชมบรรยากาศการทำงานต่างประเทศของควีนแน่นอนนะจ๊ะทุกคนจ๋าระยะทางน่ะก็ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งนะ ถ้าไม่รวมแบบ แวะปั๊มนะคะแล้วก็กินข้าวรับประทานอาหารซื้อกาแฟชิคๆนิดหน่อยนะคะประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งนิดๆแหละทุกคนประมาณ200 กว่ากิโลนะคะทุกคนที่เราจะไปข้ามด่านเขมรกันนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาดีเจระยากันเลยแถวพระราม 9นะทุกคนไปพร้อมควีนกันเลย Let's go เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ควีนก็ถึง คอนโดของดีเจระยาแล้วระหว่างที่รอดีเจลงมาข้างล่างคอนโดควีนก็สั่งน้ำมะพร้าวปั่นเย็นๆกินนะคะเพราะว่าง่วงมากเลยตอนนี้แล้วก็สั่งข้าวนี่เลยกะเพราหมูสับค่ะไข่ดาวด้วย เดี๋ยวควีนกินก่อนนะจ๊ะระหว่างที่รอเดี๋ยวเราก็ต้องทำการตีตั๋วนอนยาวแล้วเพราะว่าควีนไม่ได้เป็นคนขับนะคะรอบนี้ทุกคนหิวมากกินก่อนเด้อฮัลโหล นี่ค่ะตอนนี้ทุกคนควีนก็อยู่กับดีเจระยาแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีจ้าทุกคนหน้าสดหน้าสดนะเราต้องแบบ
น
เอ้ยรอดบ่รอดบ่ทุกคนเม้นรอดค่ะรอดทุกสถานการณ์เพราะเป็นแมวเก้าชีวิต
รอด รอดเดี๋ยวคืนนี้ไม่แต่งหน้า
ไม่แต่งหน้าขึ้นเลยเหรอ
เปิดเพลงเลย เออ
นี่ดีเจสุดสวยกับสาว MC ของเรานะคะตอนนี้ก็ เราเดินทางมาได้ประมาณถึงครึ่งชั่วโมงอย่างถึงชั่วโมงนึงแล้ว3 ชั่วโมงครึ่งตอนนี้เหลืออีก2 ชั่วโมง 16 นาทีนะคะทุกคนอยู่แถวไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เราแวะกันเข้าห้องน้ำเติมน้ำมันกินข้าวเรียบร้อยรอบนี้ก็จะเป็นดีเจระยาขับรถนะจ๊ะนี่สาวสวยคนดังจ้า
โอ้โห
เดี๋ยวจะเอาโปรไฟล์ขึ้นแกรมให้ทุกคนได้ดูนะว่าภาพหน้าสดของเราทั้งคู่และหน้าแต่งผ่านแอปแบบหลายแอปมาแล้วมันจะออกเป็นยังไงนะตรงปกเราตรงปกใช่ไหม
ตรงปก
ตรงค่ะตรงค่ะทุกคนนะคะ
ตรงตรง
เดี๋ยวขึ้นเลยโปรไฟล์ให้ดูเลยตรงเดี๋ยวเราไปข้ามด่านละเดี๋ยวทักทายทุกคนอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนนะจ๊ะทุกค
เจอกันค่ะ
น วู้ฮู้ยังไม่ถึงเลยเจอกันแล้ว <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนถามว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าเราหลงทางนะคะมาทางไหนไม่รู้อ๋อทางลัด เป็นป่าอะไรไม่รู้นี่เลยดูทุกคนขับ มัวแต่เมาส์กันนะคะสองสาวตอนนี้นี่เราก็ออกจากทางเปี่ยวแล้วเรียบร้อยคิดว่าจะเปี่ยวยาวนะคะไม่ใช่นี่ ออกทางแล้ว
เห็นหนึ่งเห็นหนึ่ง
อยู่ตรงวัด อะไรเอ่ยเนี่ย อ่านว่าอะไรดีเจปรือวนาราม
หรือว่านารา
อ่านยากมากค่ะทุกคน ทางนี้แหละถูกต้องแล้วค่ะเราไปลัดทางเปี่ยวมาแล้วเมื่อกี้ไปกันต่อเลยทุกคนเอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา17 นาฬิกาอ๋อ15 นาฬิกาไม่ใช่
พูดไปเรื่อยอ่ะ
เราออกมาตั้งแต่ เวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะทุกคนตอนนี้ก็5 โมงเย็นนิดๆแล้ว17 นาฬิกากว่าๆนะจ๊ะถามว่าตอนนี้เรานั่งรออะไรนะคะ ตอนนี้แหละมันมีเรื่องด่วนนะทุกคนมันเป็นเรื่องที่ เราสองคนก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิด อุปสรรคนะมันเหมือนเป็นทุกขลาภชนิดหนึ่งที่เป็นบททดสอบของเราเองนะคะ หนึ่งในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ทุกคนสรุปว่าดีเจระยาของเราลืม
ลืมพาสปอ
พาสปอ
ร์ต
ร์ต โอ้ยหาความรักความเมตตา ควีนก็จะไม่ทิ้งกัน เพราะเราคนไทยเราจะไม่ทิ้งกันทุกคนควีนเอามาแล้วนะคะแต่ก่อนมาแล้วก็โดนเรียกที่ด่านไปแล้วนะคะปรับตังนะป้ายทะเบียนตกหายยังไม่ได้ไปทำเลย โดนไปแล้วนะคะแล้วก็ขับรถหลงทางแล้วก็ทักดีเจ น่าจะทักตั้งแต่คอนโดแล้วนะคะก็ลืมทักเหมือนกันว่าเอาพาสปอร์ตมาหรือยังเราต้องทักย้ำกันเพราะความเป็นห่วงนะคะทุกคนสรุปว่าจอดหน้าด่านแล้วทุกคนจะฝากรถอยู่แล้วนะคะ ลืมพาสปอร์ตตอนนี้นะหนึ่งในความโชคร้ายของเราก็ยังมีความโชคดีนะ
คันหัวเลย
ฝากคนที่กรุงเทพมหานครนะส่งพาสปอร์ตของดีเจระยามาให้นะคะแล้วเสียตังค์ไปเท่าไหร่กด ส่งของวันนี้ 1,800 1,800แล้วก็ให้ทิปพี่
2,500
ไรเดอร์ใช่ไหมเราสั่งของไรเดอร์โชคดีมากนะที่ทางแอปไรเดอร์เขายังกด
เออ
รับของเราจริงๆด่านกับกรุงเทพมันไกลมากค่ะทุกคนเราต้องนั่งรอเกือบ4 ชั่วโมงอ่ะ3 ชั่วโมงครึ่งอ่ะนะคะแต่ว่าพี่เขาขับรถไวมากระหว่างนี้เราก็ซื้อไก่ย่างนะคะแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำกินข้าวเหนียวเสร็จสรรพเราก็จะเตรียมตัว
อืม
ตีตั๋วนอนแล้ว นะคะโชคดีมากด่านปิด4 ทุ่มนะคะทุกคนเนาะดีเนาะที่เรารีบออกมานะเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะเราเข้าด่านทันอยู่ก็คือเราไปถึงปุ๊บเราก็ไม่ต้อง
ทันอยู่ เออ
sound check อะไรกันเลยนะคะเราก็ทำการซัด yo yo put your hands up ลุยเลยนะดีเจก็จะเปิดเดือดเดือดเลยคนนี้สุดยอด
ลุย เลย เออ
เดี๋ยวรอชมทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปก่อนนะจ๊ะ ข้ามฝั่งของเราก็จะมี รถมารับนะคะทุกคนเป็นรถสองแถวนะเราพักที่กาเล็กซี่นะคะทุกคนคืนนี้นะคะ นะเดี๋ยวเราจะ ถึงโรงแรมกันแล้วเดี๋ยวเราต้องทำการนอนรอเอาพาสปอร์ตก่อนนะจ๊ะทุกคนที่ดีเจของเราลืมไว้เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนหลับคารถเลยรอ3 ชั่วโมงนะคะทุกคนไป เราไม่ทิ้งกันเพราะเราคนไทย เดี๋ยวเจอกันนะคะรอพาสปอร์ตก่อนนะจ๊ะ หลับก่อนเด้อ good night ตอนเย็นค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ควีนก็ตื่นแล้วเป็นเวลา2 ทุ่มนะคะ นี่คือของในมือเลย ตอนนี้ลุงก็มาส่งของแล้วลุงขับรถไวมาก นี่เลยดีเจของเรา สู้ชีวิตมากดูเซ คนนี้เขาหลับไม่ลงเลยนะคะตอนนี้
หลับไม่ลงไม่กล้าหลับ
เขาก็วนกระวายกับพาสปอร์ตเขามากเดี๋ยวเราจะข้ามฝั่ง ต่างประเทศกันแล้วทุกคนไปฝั่งเขมรกันเลยปอยเปต let's go เดี๋ยวเอาพาสปอร์ตสักครู่ค่ะทุกคนไปแล้ว ควีนก็ถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วชูเวสวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวทำการพักแต่งตัวก่อนนะคะทุกคน บรรยากาศ ที่พักของควีนนะคะในคืนนี้โอ้โห ที่พักบอกเลยว่า ฉันสบายมาก นี่เลยค่ะทุกคน ห้องน้ำห้องใจค่ะ นอนคนเดียวนะคะทุกคนค่ะนี่เลย นี่คือห้องพัก นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศห้องพักก็จะเป็น แบบนี้เลยนะคะทุกคน สะดวกสบาย ทางร้านก็จัด มาให้ควีนและดีเจ รายานะคะ เราก็ถึงแล้วเมืองปอยเปตปอยใจนะคะ ชมโบไดนะคะกัมพูชาค่ะทุกคน ไปละเดี๋ยวควีนไปอาบน้ำแต่งตัวแปลงร่างก่อน ชูแวบชูแวบอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน แต่งตัวแปลงร่างกันเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ VQUEEN และดีเจ รายา เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านกันก่อนนะคะทุกคนหิวข้าวมากเลย let's go ไปกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ควีนก็นั่ง รถตุกตุกออกมาจากกาเล็กซี่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะคะ Star City ค่ะทุกคนนี่เลย โอ้โห เตรียมจวดแล้วหิวข้าวนะ เดี๋ยวไปสั่งข้าวกินก่อนตรงปกหรือเปล่าดู นี่ ไปค่ะ
อยากถามเธอจังว่าเธอมีแฟนหรือยังได้ไหมขอถามดังๆว่าเธอมีแฟนหรือยังคะเปิดใจให้กันหน่อยให้ฉันนั้นได้เข้าไปหาปักหมุดให้คนน่ารักอย่างเธอได้เข้ามา ดูแลหัวใจ อยากเป็นคนรู้ใจต้องทำแค่ไหนจะเปลี่ยนโลกทั้งใบของฉันเธอรู้ไหมสะกดหัวใจ เป็นเพราะอะไร ตอนเธอยิ้ม รู้ไหมทุกฉันละลายตรงนี้ก็เกิดคำถามขึ้นมาอีกทีที่ฉันลอยไปอยู่ที่ไหน อยากถามเธอจังว่าเธอมีแฟนหรือยังได้ไหมขอถามดังๆว่าเธอมีแฟนหรือยังคะเปิดใจให้กันหน่อยให้ฉันนั้นได้เข้าไปหาปักหมุดให้คนน่ารักอย่างเธอได้เข้ามา ดูแลหัวใจ
Mr. JND girl หาดใหญ่ City ฮ่าฮ่าฮ่า and one two three let's go อยากจะถามน้องว่าน้องมีแฟนหรือยังคะเป็น
ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้VQUEEN กับดีเจระยาก็เสร็จงานแล้ว นี่ใครเอ่ยต้องปกไหมดูสิ ว้าวว้าวว้าวสวยมากเนี่ยคนเดียวกันไหมเนี่ยดู โอ้โห โคตรสวยเลยดูดิ ออร่าจับเวอร์ เป็นไงบ้างวันนี้ เปิดปุ๊บ
ทั้งวัน
เปิดปุ๊บเป็นไง คอนเทนต์มีอะไรบ้างวันนี้ตั้งแต่เดินทางแล้วก็มาเปิดเพลง
ขึ้นปุ๊บดับปั๊บ
เพราะอะไรถึงดับฮะ
เครื่องค้าง
กดอะไรผิดหรือเปล่าคุณอะ ลืมพาสปอร์ต
ไม่ได้กดไม่ได้แตะเลย
แล้วเราไม่ได้แตะอะไรเลย แล้วเราก็น่าเสียทั้งคู่นะฮะ หายใจวาบหายใจเข้าหายใจออกวาบไปแป๊บหนึ่งแล้วเครื่องก็ติดแล้ว แล้วเราก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ทำการปั่นเลยนะคะทุกคนเห็นหน้าแบบนี้นี่ควีนกับดีเจระยาเราไม่ได้ดื่มเลย เพราะเราเป็นสาย clean มาก ที่เห็นแบบ สภาพเหนื่อยแบบนี้ก็คือเราเดินทางแล้วเราไม่ได้นอนไง แต่แอบงีบไปแป๊บหนึ่งคนนี้เขารอพาสปอร์ตไงคนเนี้ยควีนก็แอบงีบไปแป๊บหนึ่งแล้วเสียงแหบแล้วตอนเนี้ยขออนุญาตปิด EP ก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคนอย่าลืมนะ EP หน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนไปกินอะไรและจะไปฮอสที่ไหนนะจ๊ะ ไปตะเวนที่ไหนเดี๋ยวเรามาเจอกัน อย่าลืมเด้อรายการใส่แล้วป้าข้างบ้านทัก Channel กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กับ VQUEEN bye bye thank you so much.